สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับกับช่อง Goal Inside เป็นยังไงกันบ้างครับกับทีเด็ดที่เราได้ให้ไปเมื่อวาน ใครตามคู่ไหนบ้างรบกวนช่วยคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ ส่วนวันนี้เราก็มีฟุตบอลประจำวันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้มีบอลเตะด้วยกันหลายคู่เลยนะครับ ทางเราก็คัดมาให้ ห้า คู่เน้นๆเหมือนเช่นเคย มาที่คู่แรกกันเลยนะครับ เป็นการพบกันระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเปิดบ้านรับการมาเยือนจากคริสตัลพาเลซ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ปัจจุบันอยู่อันดับที่ สิบสอง ของตารางโดยแข่งไปแล้ว ยี่สิบสาม นัด ชนะ แปด เสมอ ห้า แพ้ สิบ ยิงได้ ยี่สิบแปด เสียไป สามสิบสอง ประตู ฟอร์มการเล่น ห้า นัดหลังสุดนะครับ ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง มาดูทางฝั่งคริสตัลพาเลซกันบ้างนะครับ ปัจจุบันอยู่อันดับที่ สิบสาม ของตาราง โดยแข่งไปแล้ว ยี่สิบสาม นัด ชนะ หก เสมอ เก้า แพ้ แปด ยิงได้ ยี่สิบหก เสียไป สามสิบ ประตู ฟอร์มการเล่น ห้า นัดหลังสุดนะครับ ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง คู่นี้ Head to Head นะครับ เคยเจอกันมา ห้า ครั้ง เป็นคริสตัลพาเลซที่เอาชนะไปได้ สอง ครั้ง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาชนะไปได้ สอง ครั้ง แล้วก็เสมอกันไป หนึ่ง ครั้งนะครับ มาเช็คความพร้อมกันหน่อยนะครับ แมนยูไนเต็ดเจ้าบ้านเพิ่งไปชนะฟูแล่มมา หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ สภาพทีมเกมนี้จะไม่มีลุคชอ เมสันเมาท์ จอห์นนี่ อีแวน มาคัส รัชฟอร์ด ที่ต้องพักรักษาตัวจากการบาดเจ็บ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะมาระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง แนวรับจะใช้เป็นเลนี่โยโร มาไทเดลิก แดนกลางจะใช้เป็นมานูเอล อูกาเต้ คอบบี้ ไมนู แนวรุกจะใช้เป็นบรูโน่ เฟอร์นันเดส อามัด ดิอาโล อาเลฮันโด กานาโช หน้าเป้าเป็นลาสมุท ฮอยลุนนะครับ ส่วนคริสตัลพาเลซผู้มาเยือนนะครับ เกมล่าสุดเพิ่งไปแพ้เบรนท์ฟอร์ดมา สองประตูต่อหนึ่งนะครับ สภาพทีมเกมนี้จะไม่มีมาทิอุส แฟงกา ลอฟโฮดิง อดัม วอลตัน ที่ต้องพักรักษาตัวจากการบาดเจ็บ คริสตัลพาเลซจะมาระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง แนวรับจะใช้มาร์คเกฮี คริส ริชาร์ด แดนกลางจะใช้เป็นไดชิ คามาดะ วิล ฮิล ส่วนแนวรุกจะใช้เป็นเอเบเรชิ เอเซ่ อิสไมลาซานะครับ คู่นี้นะครับสูสีกันถ้าดูจาก Head to Head ที่เจอกันมานะครับ โดยเอาชนะไปได้เท่ากัน ส่วนฟอร์มปัจจุบันนั้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพิ่งไปชนะมาในเกมล่าสุด โดยชนะมา สอง เกมติดต่อกัน ส่วนทางคริสตัลพาเลซเกมล่าสุดเพิ่งไปสะดุดแพ้มานะครับ โดย สาม เกมก่อนหน้าเอาชนะมาได้ทั้ง สาม เกม เกมนี้แอบลุ้นไปทางแมนยูไนเต็ดนะครับ เพราะได้เล่นในบ้าน ส่วนฟอร์มปัจจุบันนั้นกำลังเก็บชัยชนะมาได้อย่างต่อเนื่อง คิดว่าจะเปิดบ้านเอาชนะไปได้นะครับ สกอร์ที่คาดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะคริสตัลพาเลซสามประตูต่อหนึ่ง มาต่อคู่ที่สองนะครับ เป็นการพบกันระหว่างเบรนท์ฟอร์ดจะเปิดบ้านรับการมาเยือนจากสเปอร์นะครับ ปัจจุบันนะครับเบรนท์ฟอร์ดอยู่อันดับที่ สิบเอ็ด ของตาราง โดยแข่งไปแล้ว ยี่สิบสาม นัด ชนะ เก้า เสมอ สี่ แพ้ สิบ ยิงได้ สี่สิบสอง เสียไป สี่สิบ ประตู ฟอร์มการเล่น ห้า นัดหลังสุดนะครับ ชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง มาดูทางฝั่งสเปอร์กันนะครับ ปัจจุบันอยู่อันดับที่ สิบห้า ของตาราง โดยแข่งไปแล้ว ยี่สิบสาม นัด ชนะ เจ็ด เสมอ สาม แพ้ สิบสาม ยิงได้ สี่สิบหก เสียไป สามสิบเจ็ด ประตู ฟอร์มการเล่น ห้า นัดหลังสุดนะครับ ชนะ สอง แพ้ สาม คู่นี้ Head to Head นะครับ ห้า นัดหลังสุดที่เจอกันมาเป็นสเปอร์ที่เอาชนะไปได้ สอง ครั้ง เบรนท์ฟอร์ดเอาชนะไปได้ หนึ่ง ครั้ง แล้วก็เสมอกันไป สอง ครั้งนะครับ มาดูความพร้อมก่อนแข่งนะครับ คู่นี้เบรนท์ฟอร์ดเพิ่งไปชนะคริสตัลพาเลซมา สองประตูต่อหนึ่งนะครับ สภาพทีมเกมนี้เบรนท์ฟอร์ดจะไม่มีโจชัวดาซินวา ลิโก้เฮนรี่ อีธานพินน็อก อารอนฮิกกี้ เบนมี ที่ต้องพักรักษาตัวจากการบาดเจ็บ เบรนท์ฟอร์ดจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง แนวรับจะใช้เป็นเชฟฟันเดนเบิร์ก นาธานคอลิน แดนกลางจะใช้เป็นมิเกลดัมสการ์ด ไบอันเอมูโม แนวรุกจะใช้เป็นเควินชาเด้ หน้าเป้าเป็นโยอาเน่วิซ่านะครับ มาดูทางฝั่งสเปอร์กันบ้างนะครับ สเปอร์เพิ่งไปแพ้เลสเตอร์มา สองประตูต่อหนึ่งครับ สภาพทีมเกมนี้จะไม่มีคริสเตียนโรเมโร ติมอร์เวเนอร์ มิกกี้ฟันเดเวน โซลันเก้ เจมส์แมดดิสัน ที่ต้องพักรักษาตัวจากการบาดเจ็บ สเปอร์จะมาระบบ สี่ สาม สาม นะครับ แนวรับจะใช้เป็นอาชีเก ลาดูดากูซิน แดนกลางจะใช้เป็นบีฟอิซูมา ลูคัสเบิร์กไว แนวรุกจะใช้เป็นซองฮึงมิน หน้าเป้าเป็นริชาริสันนะฮะ คู่นี้นะครับเป็นสเปอร์ที่ดูดีกว่านะครับจาก Head to Head ที่เจอกันมาโดยชนะไปได้มากกว่า ส่วนฟอร์มปัจจุบันสเปอร์เพิ่งไปแพ้มาในนัดล่าสุด พักหลังฟอร์มไม่ค่อยดีนะครับ ชนะแพ้สลับกัน ส่วนทางเบรนท์ฟอร์ดนะครับเกมล่าสุดเพิ่งไปชนะมาหลังจากที่ สาม เกมก่อนหน้าไม่ชนะใครเลยนะครับ เกมนี้ผมแอบลุ้นไปทางเบรนท์ฟอร์ดนะครับเพราะได้เล่นในบ้าน และนัดล่าสุดเพิ่งเก็บชัยชนะมาได้กำลังใจกำลังมานะครับเบรนท์ฟอร์ดจะเปิดบ้านเฉือนเอาชนะไปได้นะครับ สกอร์ที่คาดเบรนท์ฟอร์ดชนะสเปอร์สองประตูต่อหนึ่ง มาต่อกันคู่ต่อไปนะครับ เป็นการพบกันระหว่างอาร์เซนอลจะเปิดบ้านรับการมาเยือนจากแมนซิตี้นะครับ อาร์เซนอลปัจจุบันอยู่อันดับที่ สอง ของตารางโดยแข่งไปแล้ว ยี่สิบสาม นัด ชนะ สิบสาม เสมอ แปด แพ้ สอง ยิงได้ สี่สิบสี่ เสียไป ยี่สิบเอ็ด ประตู ฟอร์มการเล่น ห้า หลังสุดนะครับ ชนะ สาม เสมอ สอง มาดูทางฝั่งแมนซิตี้นะครับ ปัจจุบันอยู่อันดับที่ สี่ ของตารางโดยแข่งไปแล้ว ยี่สิบสาม นัด ชนะ สิบสอง เสมอ ห้า แพ้ หก ยิงได้ สี่สิบเจ็ด เสียไป สามสิบ ประตู ฟอร์มการเล่น ห้า หลังสุดนะครับ ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง คู่นี้ Head to Head นะครับ ห้า หลังสุดที่เจอกันเป็นแมนซิตี้ที่เอาชนะไปได้ หนึ่ง ครั้ง อาร์เซนอลเอาชนะไปได้ หนึ่ง ครั้ง แล้วก็เสมอไป สาม ครั้งนะครับ มาดูความพร้อมก่อนแข่งนะครับ อาร์เซนอลเจ้าบ้านเพิ่งไปชนะวูฟแฮมตันมา หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ สภาพทีมเกมนี้จะไม่มีโทมิยาสุ กาเบรียลเจซุส เบนไวท์ บูกาโยซาก้าที่ต้องพักรักษาตัวจากการบาดเจ็บ อาร์เซนอลจะมาระบบ สี่ สาม สาม นะครับ แนวรับจะใช้เป็นวิลเลียมชาลิบา กาเบรียลมากาเยส แดนกลางจะใช้เป็นโทมัสปาเต ดิแคนไลท์ แนวรุกจะใช้เป็นมาร์ตินโอเดการ์ด คายฮาเวิร์ดนะครับ มาดูทางฝั่งแมนซิตี้กันบ้างนะครับ แมนซิตี้เพิ่งไปชนะเชลซีมา สาม ประตูต่อหนึ่งนะครับ สภาพทีมเกมนี้จะไม่มีออสการ์บ๊อบ โรดี้ เจเรมี่โดกู ลูเบนดีอาร์ตที่ต้องพักรักษาตัวจากการบาดเจ็บ แมนซิตี้จะมาระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ แนวรับจะใช้เป็นนาธานอาเก้ มานูเอลอาคันจี แดนกลางจะใช้เป็นมาเตโอโควาซิช เบอร์นาโนซินวา แนวรุกจะใช้เป็นเควินเดอบอย ฟิลโฟเดน หน้าเป้าเป็นเออร์ลิงฮาแลนด์นะฮะ คู่นี้นะครับสูสีกันมากนะครับจาก head to head ที่เจอกันมานะครับโดยเอาชนะไปได้เท่ากัน ส่วนฟอร์มปัจจุบันนั้นอาร์เซนอลเพิ่งไปชนะมาในเกมล่าสุด โดย สี่ เกมก่อนหน้าเก็บชัยชนะไปได้ถึง สาม เกม ส่วนทางแมนซิตี้นะครับเกมล่าสุดเพิ่งไปชนะมาได้กำลังอยู่ในช่วงจูนฟอร์มอยู่นะครับเกมนี้จะเป็นอาร์เซนอลที่มีลุ้นมากกว่านะครับเพราะได้เล่นในบ้าน ด้วยฟอร์มณปัจจุบันเก็บชัยชนะมาได้โมเมนตัมกำลังมาครับคิดว่าอาร์เซนอลจะเปิดบ้านเฉือนเอาชนะไปได้นะครับสกอร์ที่คาดอาร์เซนอลชนะแมนซิตี้สองประตูต่อหนึ่ง มาดูทางฝั่งบุนเดสกันบ้างนะครับ เป็นการพบกันระหว่างแฟรงก์เฟิร์ตจะเปิดบ้านรับการมาเยือนจากโวล์ฟสบวร์กนะครับ ปัจจุบันนะครับแฟรงก์เฟิร์ตอยู่อันดับที่ สาม ของตารางโดยแข่งไปแล้ว สิบเก้า นัด ชนะ สิบเอ็ด เสมอ สี่ แพ้ สี่ ยิงได้ สี่สิบสี่ เสียไป ยี่สิบหก ประตู ฟอร์มการเล่น ห้า หลังสุดนะครับ ชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง มาดูทางฝั่งโวล์ฟสบวร์กทีมเยือนกันบ้างนะครับโวล์ฟสบวร์กปัจจุบันอยู่อันดับที่ เจ็ด ของตาราง โดยแข่งไปแล้ว สิบเก้า นัด ชนะ แปด เสมอ สี่ แพ้ เจ็ด ยิงได้ สี่สิบสอง เสียไป สามสิบสี่ ประตู ฟอร์มการเล่น ห้า หลังสุดนะครับ ชนะ สอง แพ้ สาม คู่นี้นะครับ Head to Head ที่เคยเจอกัน ห้า นัดหลังสุด เป็นโวล์ฟสบวร์กที่เอาชนะไปได้ สอง ครั้ง แฟรงก์เฟิร์ตเอาชนะได้ หนึ่ง ครั้ง แล้วก็เสมอไป สอง ครั้งนะครับ มาดูความพร้อมฝั่งเจ้าบ้านนะครับ แฟรงก์เฟิร์ตเพิ่งไปเสมอกับฮอฟเฟนไฮม์มา สองประตูต่อสองนะครับ สภาพทีมเกมนี้จะไม่มีเอริก ดีนา เอ็มบิมเบ้ที่ต้องพักรักษาตัวจากการบาดเจ็บ แฟรงก์เฟิร์ตจะมาระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง แนวรับจะใช้เป็นลูคัส ทูตา โรบิน คลอส แดนกลางจะใช้เป็นฮูโก้ เอมานูเอล ลาซัน สคิลี่ เอลไลแนวรุกจะใช้เป็นมาริโอ กอสเซ่ ฮูโก้ เอกิติเก้นะฮะ มาดูทางฝั่งโวล์ฟสบวร์กกันบ้างนะครับโวล์ฟสบวร์กเพิ่งไปเสมอกับโอสไตคิวมา สองประตูต่อสองนะครับ สภาพทีมเกมนี้จะไม่มีนิโคลัส คินเกอร์ ลูคัส เมชา โลเจริโอ เควิน ปาเรเดส ที่ต้องพักรักษาตัวจากการบาดเจ็บ
โวล์ฟสบวร์กจะมาในระบบ สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง
แนวรับจะใช้เป็นคอนสแตนติโน คูเรลากิส ดานิส วาโล แดนกลางจะใช้เป็นอาโน แม็กซิมิเลียม เบนซ์ ดาไอ แนวรุกจะใช้เป็นมูฮัมหมัด เอลอามูล่า วินโจนาสนะฮะ คู่นี้นะครับเป็นโวล์ฟสบวร์กที่ดูดีกว่านะครับจาก head to head ที่เจอกันมาโดยชนะไปได้มากกว่า ส่วนฟอร์มปัจจุบันโวล์ฟสบวร์กเพิ่งไปเสมอมาในเกมล่าสุด โดยนัดก่อนหน้าเพิ่งไปแพ้มานะครับ ส่วนทางแฟรงก์เฟิร์ตนะครับเพิ่งไปเสมอมาเช่นกัน โดย สี่ เกมก่อนหน้าชนะได้ทั้ง สี่ เกมเลยนะครับ เกมนี้แอบลุ้นไปทางแฟรงก์เฟิร์ตนะครับเพราะได้เล่นในบ้านและฟอร์มปัจจุบันถึงจะมีสะดุดไปในเกมที่แล้ว แต่โดยรวมถือว่าดีกว่าทีมเยือนเยอะนะครับ สกอร์ที่คาดนะครับแฟรงก์เฟิร์ตชนะโวล์ฟสบวร์กสองประตูต่อศูนย์ มาที่คู่สุดท้ายกันแล้วนะครับ เป็นการพบกันระหว่างเลเวอร์คูเซ่นนะครับ จะเปิดบ้านรับการมาเยือนจากฮอฟเฟนไฮม์นะครับ ปัจจุบันนะครับเลเวอร์คูเซ่นอยู่อันดับที่ สอง ของตารางโดยแข่งไปแล้ว สิบเก้า นัด ชนะ สิบสอง เสมอ หก แพ้ หนึ่ง ยิงได้ สี่สิบหก เสียไป ยี่สิบหก ประตู ฟอร์มการเล่น ห้า หลังสุดนะครับ ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง มาดูทางฝั่งฮอฟเฟนไฮม์ทีมเยือนกันบ้างนะครับ ปัจจุบันอยู่อันดับที่ สิบห้า ของตาราง โดยแข่งไปแล้ว สิบเก้า นัด ชนะ สี่ เสมอ หก แพ้ เก้า ยิงได้ ยี่สิบห้า เสียไป สามสิบเจ็ด ประตู ฟอร์มการเล่น ห้า หลังสุดนะครับ ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม Head to Head ของคู่นี้นะครับ เคยเจอกันมา ห้า ครั้งนะครับ เป็นเลเวอร์คูเซนที่เอาชนะไปได้ สี่ ครั้ง ฮอฟเฟนไฮม์เอาชนะไปได้ หนึ่ง ครั้งนะครับ มาดูความพร้อมฝั่งเจ้าบ้านนะครับ เลเวอร์คูเซนเพิ่งไปเสมอกับไลป์ซิกมา สองประตูต่อสองนะครับ สภาพทีมเกมนี้จะไม่มีอัคลี่อามิเน่ จามูเอลเบอร์เซียนที่ต้องพักรักษาตัวจากการบาดเจ็บ เลเวอร์คูเซนจะมาระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง แนวรับจะใช้เป็นเอ็ดมองแทปโซบา โจนาธานทา แดนกลางจะใช้เป็นแกรนิตชาก้า โรเบิร์ตเอนดิก แนวรุกจะใช้เป็นฟลอเรียนเวิร์ด หน้าเป้าเป็นพาทริกชิกนะฮะ มาดูฝั่งฮอฟเฟนไฮม์กันบ้างนะครับ ฮอฟเฟนไฮม์เพิ่งไปเสมอกับแฟรงก์เฟิร์ตมา สองประตูต่อสองนะครับ สภาพทีมเกมนี้จะไม่มีคริสโตเฟอร์เลน คาบักโอซาน โปเมลกิชา มาริอุสบูเตอร์ อูมุสเดเยอร์ โตชุมฮูนะฮะ ที่ต้องพักรักษาตัวจากการบาดเจ็บ ฮอฟเฟนไฮม์จะมาระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง แนวรับจะใช้เป็นเควิน อักโพคูมา อาร์เธอร์ ลาคูล่า ชาเวส แดนกลางจะใช้เป็นทอม บิชอป อันดอน สแตท แนวรุกจะใช้เป็นอังเดคามาริช เอเลนคาน ยาดิมซี่นะฮะ คู่นี้นะครับเป็นเลเวอร์คูเซ่นที่มีลุ้นมากกว่านะครับ จากเฮดเวย์ที่เจอกันมาโดยชนะไปได้ถึง สี่ เกม ส่วนฟอร์มปัจจุบันนั้นเลเวอร์คูเซ่นเพิ่งไปเสมอมาในเกมล่าสุด โดยไม่ชนะใครมาแล้ว สอง เกมติดต่อกัน ส่วนทางฮอฟเฟนไฮม์นะครับเพิ่งไปเสมอมาเช่นกัน โดยไม่ชนะใครมาแล้ว สอง เกมติดต่อกันเหมือนกันเลยนะครับ เกมนี้ผมจะแอบลุ้นไปทางเลเวอร์คูเซ่นนะครับ เพราะว่าได้เล่นในบ้าน และฟอร์มปัจจุบันนั้นถึงจะมีสะดุดแพ้ไปในเกมที่แล้ว แต่โดยรวมถือว่าดีกว่าทีมเยือนเยอะครับ คิดว่าเลเวอร์คูเซ่นจะเปิดบ้านเอาชนะได้ไม่ยากนะครับ สกอร์ที่คาดเลเวอร์คูเซ่นชนะฮอฟเฟนไฮม์ สามประตูต่อศูนย์ เรากลับมาสรุปทีเด็ดที่ผมได้ให้ไปประจำวันนี้กันสักหน่อยนะครับ โดยคู่แรกที่ผมได้ให้ไปนั่นคือแมนยูไนเต็ดปะทะคริสตัลพาเลซคู่นี้ผมให้เป็นแมนยูไนเต็ดชนะไปด้วยสกอร์ สามประตูต่อหนึ่งนะครับ คู่ถัดมานะครับเป็นเบรนท์ฟอร์ดปะทะสเปอร์ คู่นี้ผมให้เป็นเบรนท์ฟอร์ดชนะไปด้วยสกอร์ สองประตูต่อหนึ่งนะครับ คู่ถัดมานะครับเป็นอาร์เซนอลปะทะแมนซิตี้นะครับ คู่นี้ผมให้เป็นอาร์เซนอลชนะไปด้วยสกอร์ สองประตูต่อหนึ่งนะครับ คู่ถัดไปนะครับเป็นแฟรงก์เฟิร์ตปะทะวอล์ฟบวร์กนะครับ คู่นี้ผมให้เป็นแฟรงก์เฟิร์ตชนะไปด้วยสกอร์ สองประตูต่อศูนย์นะครับ และคู่สุดท้ายนะครับเป็นเลเวอร์คูเซ่นปะทะฮอฟเฟนไฮม์ คู่นี้ผมให้เป็นเลเวอร์คูเซ่นชนะไปด้วยสกอร์ สามประตูต่อศูนย์นะครับ
และนี่คือบทสรุปทั้งหมดที่ผมหยิบมาฝาก ยังไงถ้าผิดพลาดอะไรยังไง ตกหล่นอะไรยังไงไปบ้าง ก็บอกกันได้นะครับ ส่วนสำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานหน่อยนะครับ ยังไงวันนี้ขอให้ดูบอลให้มีความสุขทุกๆคน พรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ